สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel วันนี้เราก็จะมา เล่น map Obby School กันเย่เย่
เย้สวัสดีครับ
เปิดซิเปิดอย่านะเปิด
เปิด ไปดู
ไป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  จึ๊บ
มาเราจะตั้งใจเล่นเราจะผ่าน ด่านนี้ไปด้วยกัน
อุ้ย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 ไม่นะ โห
เอา
ตกลาวาตาย
ล่วงได้ยังไงนะเร็ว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 
ระหว่าง จึ๊บจึ๊บ
ปึ๊บ
ไปไปไป
มาครับ
เร็วเร็วเร็วอู้หู
ปึ๊บ มาแล้ว
save โอเค save แล้วอันนี้สังกะสี หรือเปล่าหรือสาหร่าย
มันคือรังสี สังกะสีอะไรล่ะ
<laughs> สังกะสี
มาครับอันนี้ง่ายๆ ตรงนี้ง่ายๆชิวๆครับ
จึ๊บจึ๊บเลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์ชิวๆครับตรงนี้ ผ่านไปได้ด้วยดี
อุ้ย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 
นะครับ ปึ๊บ
ดินสอใหญ่ยังดินสอแกนะไอ้นี่ดินสอหัก
วาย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 
ดินสอหักดินสอจมน้ำ
ไปเร็วปึ๊บ ง่ายๆยังง่ายอยู่นี่ ปึ๊บ
จึ๊บจึ๊บ ไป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  ทางนี้
เอ้า
ไม่ใช่
ตก
ทางนี้ตู้เย็น
แล้วอีฟรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงตู้เย็นอะ
รู้
ไหนวะเอ้า แล้วพี่ต้องไปทางไหนเนี่ย
ตู้เย็นไง
ฮะ
ก็ไปตรงตู้เย็นไง
ตู้เย็นเนาะ
ตู้เย็นเดินเข้าไปมันต้องไอเนี่ยมันต้องไปทีละคนไปพร้อมกัน
อันนี้มาแล้ว
โอเคไป
ปึ๊บปึ๊บ แล้วรู้ได้ไงว่ามันต้องเข้าตู้เย็น
เคยเล่นกับเบสซี่เบสซี่บอก
มาครับมาครับปึ๊บ
จึ๊บ
ง่ายๆง่ายๆอยู่
save แล้วก็ ปลาไห่ยู อู้มีชีสด้วยเอาไว้กินในห้องเรียนมั้ง
นี่มาขึ้นมา
อันนี้จึ๊บจึ๊บ
ครับยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จึ๊บจึ๊
ผ่านไปได้ด้วยดียังง่ายๆ
บ จึ๊บ นี่เลยถึงแล้วอุ้ยขวด
มา ชิวๆครับชิวๆปึ๊บปึ๊บ
นี่แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กระโดดมา
นี่อันนี้เริ่มยากนี่ เซฟก่อน
แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ว้าย
เฮ้ยเรารีบโดดอะเราทางลัดเลยเหรอนี่ไง
ใช่แล้ว
ทางลัดไง
ฉันตายเลย
สมน้ำหน้า
ฉันตกลงมาฉันใช้ทางลัดยาก
สมน้ำหน้า
อย่าทำอย่างนี้นะ
เรารีบอะ
อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจ
นี่ค่อยๆเดินก็ถึงแล้วเนี่ย
โอเคเดินก็ได้เดินก็ได้
เร็ว มา
ฉันกล้าแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่กล้าละ จืบจืบจืบ จืบอะจืบ
เราค่อยๆเดินก็ถึงแล้วเนี่ย ตอนแรกที่อีฟไม่ผ่านตรงไหนตรงไข่นี่เหรอ
ไม่ใช่ตรงขวด
มาปึ๊บ
ตรงไข่ฉันผ่านแป๊บเดียว
ง่ายตายตรงไข่ ยังง่าย
ไข่ดาวเอาไปดาว
มา
อุ้ยตายตอนท้ายอีกแล้ว
โอ้
จืบจืบ อะจืบอะจืบอะจืบ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จืบ
ขึ้นมา
ไปไปไป นี่ขึ้นมาแล้วอู้หูนี่แหละตรงนี้เนี่ยแหละฉันนึกว่ามันไปทางนี้ฉันก็เลยกระโดดตรงนี้ปุ่มแล้วฉันก็ตาย
รออยู่รออยู่ เอ้า อะไรวะ
แป๊บ ขึ้นมาแล้วไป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 
มันต้องมาทางนี้นี่
ใช่แล้ว
โอ้โถ มาครับมาครับ
ฉันก็ถึงได้บอกไงว่าฉันมาผิดทาง อุ้ย กูโดน
โอ้ยังจะโดนอีกเลย
ใช่
มาเร็ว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 
จืบ จืบ
เร็วครับ Eve Channel Eve Channel
จืบ อ้าวไม่นะ
นั่น Eve Channel
<laughs> เรียบเลย
Eve Channel ไหวหรือเปล่าครับเนี่ย
ไหวค่ะ ไหวนะคะ อู้
Eve Channel Eve Channel ครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงโอเค Eve Channel
ไปไปไปต่อไปต่อ
มาด่านต่อไปครับ
ไหนดูซิที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ขึ้นมา มาเลย
อะไรเนี่ยที่นี่หนังสือ
นี่อันนี้ง่ายๆบวกลบคูณหาร
เนี่ยนะ คูณหาร เข้ากับด้วยอย่าลืมเข้ากับเซ
มาครับมาครับนี่มาปึ๊บ
วิชาคณิต อันนี้วิชาแอปเปิลวิชาหลบแอปเปิล
ก็หลบแค่ซ้ายขวาเนี่ยเดี๋ยวต่อไปขวามาเนี่ยแล้วก็ซ้าย ต่อไปก็ยืนขวา
จึ๊บจึ๊บ โอเคโอเคโอ้ยมาทั้งสอง
ว้าว
<laughs> มาเอ้ยฉันรอด ฉันหลบ
อ๋อมันไอ้นี่ได้อะเดี๋ยวแพ้ตามกันไป
ฉันหลบมุม ฉันหลบมุม
อ๋อหลบมุมได้
<laughs> รอดเกือบโดนไอ้เป็ดฆ่าเมื่อกี้
มันขึ้นไปครับ
โอ้ตรงนี้
เร็วจัดเลย
อุ้ยฉันด่านที่15 แล้ว จิ๊บจิ๊บ
มาดิครับมาดิครับเฮ้ยอย่าเพิ่งหล่นตอนนี้นะเฮ้ย ว้ายโอ้ถึงข้างบนแหละไอ้เวรเอ้ย
<laughs> อีกแล้ว
เหลือจะเชื่อกับมันไอ้เป็ดเนี่ย
เป็นอะไร โอ้โห เป็ดก็บอกว่าหลบมุมเนี่ยเราเดินมาตรงนี้ดีมันจะรอดทุกอันเลยทั้งแอปเปิลทั้งเป็ด
ใช่เหรอ
ใช่
หลบมุมคือรอดหมดเลยเหรอ
เนี่ยมาตรงเนี้ย แล้วก็เหลือหลบมุมมันรอดหมดเลย
ไหนไหน เดี๋ยวอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งลงมานะ
ดูดิ <laughs>
ว้าว มาแล้ว
ไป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 
นะครับ
ฉัน save แล้ว
นี่ อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ง่ายครับ
ไปไปไป จึ๊บจึ๊บ
มามามา นี่ก็ยังง่ายอยู่ครับ
อ่ะ อันนี้ยางรถยางรถ ยางรถเกี่ยวอะไรกับโรงเรียนนะ
นั่น
ไปไปไป
ยังง่ายอยู่
จึ๊บอะจึงจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
นี่เป็นการแหกโรงเรียนที่สนุกมาก
จึ๊บ โอ้
มาครับมาครับ
จึ๊บจึ๊บ
ฝึกซ้อมไว้เผื่อเอาไว้หนีในชีวิตจริง
อุ้ย เหรอ ตกลาวาก่อนอะโอเคถ้าเป็นชีวิตจริงตกลาวาก่อน
มาครับอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอยู่
อันนี้จึ๊บจึ๊บ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห เลิศ วู้ เอ้ย ตาย
อะไรนะ Eve Channel มาเร็ว
ฉันกระโดดติดไม้เมื่อกี้
นี่ยังง่ายอยู่ครับ
อึบ อึบ จึ๊บจึ๊บอึบบึบบึบบึบ
เสียงคีย์บอร์ดไงเข้าดังไหม
ไม่ดังมากนะ อุ้ย
เร็ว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  มาเร็ว Eve Channel
ไปทางไหน ไปนี่เลย จึ๊บ
Eve Channel ปะโท Eve Channel ไหวหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันไหวนะคะ
คุณ Eve Channel
ดิฉันน่ะ
คุณ Eve Channel
ไหว
มาเร็วมาเร็ว
มาก อู้อู้อู้เออ
ไปครับ เราต้องตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ยคุณครูนี่ไง
นี่เหรอ
ไอ้สีขาวๆมันล่ะ
มา
ไปทีละ คน
save save save
โอเคโอเค save
มา
อันนี้อะไรอะก้อนเมฆสีชมพูเหรอ
ก้อนขี้หรือเปล่า
อือหือ
มาครับ ยังง่ายอยู่เลย
ไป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 
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรยากแล้วนะ
อ่าฮะ
จะมียากตอนท้ายอะตอนเลเซอร์ตอนท้ายอะตอนนั้นนะยาก
จี๊บ ยากเพราะ <laughs> ยังไม่ได้เดินอะไรก็ตาย
บางทีอะ ตามมา เร็วแกขึ้นสอนแล้ว
จี๊บ กินสาโอเค
มาเลยเร็ว ปึ๊บ
อุ้ยไม้บรรทัด
รีบก่อน
ไม่มียางลบเลยยังไม่เจอยางลบเลยเจอแต่ยางรถ
โอ้ยเอา
จี๊บจี๊บจี๊บ จี๊บเอ้ย
เอาไม่เกาะเราเพื่อน
จี๊บ อู้
เอาไอ้เวร จะเชื่อ
อึบอึบจี๊บ
ปึ๊บ มา เอา โอ้โห เหลือจะเชื่อกับมัน
จี๊บจี๊บอ้าย
มีไหมหัดเกาะบางทีอ่ะ ปึ๊บ เนี่ยเกาะอย่างเงี้ยเอาแล้วเกาะยังไงให้เลยวะ
เอา โอ้ยอุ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 ้ยไม่ได้ตั้งใจ
เอา
วิเราเอาโทรศัพท์มาห้องเรียนได้ด้วยเนี่ยสุดยอดเลย
โทรศัพท์ยักษ์อันเนี้ย
อยากได้ <laughs>
มาครับปึ๊บเอา ปวดส้นตีนเหมือนกันนะเนี่ยด่านเนี่ยนะ
โอ้โห แล้วบอกง่าย อุ้ยขนม อุ้ยอยากกินอ่ะฉีกซองเลย
มาไหนอะเอาไปไหนได้ Eve Channel
ได้ผ่านมาแล้ว
เอาล่วงโอ้โหอะไร โดดไม่ตายเลยเพราะว่ามี
อยากกินจัง
ไปเร็ว Eve Channel
ปีนขนม อุ้ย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 ตายตายตายฆ่าตัวตายแป๊บ
มา checkpoint เร็ว
จึ๊บ อะจึ๊บ อะไรเนี่ย
โอ้โห Eve Channel
<laughs> ก็เหมือนเธอเมื่อกี้
ไม่ไหวป่ะ
ก็เหมือนเธอเมื่อกี้นั่นแหละนะ
เฮ้ยคนเราเขาพลาดกันรอบเดียวพอแล้ว
จึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บรอบเดียวโอ้โห
ไป
อุ้ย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  เอ้า
ลงมาลงมา
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บจัง
ลงมาสิ
ฉันลงมาแล้วเนี่ย
ลงมาได้ไหนอะไม่เห็นมีใครเลย
นี่ไงฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหน
ไหนไม่เห็นอีฟเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
ไม่มีไม่เห็นใคร
จริง ไหนฆ่าตัวตายดิฆ่าตัวตายสิ
มา เข้าต่อไปเลยเนี่ยเอาแค่โดดลงมา
อ้าวฆ่าตัวตายมันต้องเริ่มใหม่โอเคไม่เป็นไร
ไหนอะอีฟอะ
เนี่ยกำลังไปเนี่ย พี่ไอ้อยู่ไหน
เดี๋ยวรอนี่แล้วกัน
พี่ไอ้อยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็
อ๋อนี่ไง
ลงข้างล่างมาแล้วเนี่ย
นี่ไง
อยู่ในห้องเนี่ย
อ๋ออยู่ไงเมื่อกี้ฉันตก
ในที่หกแล้วเนี่ยพี่ไอ้อะ
เมื่อกี้ฉันตก
มาเร็ว
map เมื่อกี้ฉันตก map ตาย เอ้ยไม่ตายตก map แต่ไม่ตาย
ก็ถูกแล้วเนี่ยมาดิ เร็ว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 
อยู่ในห้องที่มันมีไอ้นี่เหรอที่มันมีลมพัดเป็น
ก็นี่ไม่เห็นพี่ไอ้หรือไงเนี่ยข้างหน้าเองเนี่ย
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว จึ๊บจึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ มาครับเรียบร้อย
อุ้ยใครสร้างโรงเรียนนี้อ่ะโหดจัง มีลาวาด้วย
จริง เอาปะโถเอ้ย คนสร้างก็เข้าใจสร้างเนาะเด็กเนี่ย
ว้าย อุ้ยว้าย ไม่นะ
มาแกผ่านได้แล้วปึ๊บมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอ้าว
แนวมันง่ายมันง่ายมากเลยอันนี้มันเลเซอร์แล้วเราถึงด่านสุดท้ายแล้ว
จึ๊บ จึ๊บ
ปึ๊บ โดดได้โดดได้
เอ้ย นั่น
Eve Channel ไหวหรือเปล่าครับเนี่ยตรงเนี้ย
ตอนนี้ฉันไหวนะคะแต่ว่า
เดี๋ยวมันจะมีบล็อกหนึ่งที่มันโดดได้
อุ้ย
เนี่ยเรารีบอะสติอะมีไหมฮะสติสัมปชัญญะฮะ
<laughs> ไม่นะ
โย
ไปบล็อกไหนดี ตรงไหนดี เอ้ย ตรงนี้ดีกว่า
มันมาได้
จิ๊บ
กึ๊บ นี่ไง
เดี๋ยวผ่านอุ้ยเลเซอร์
ผ่านมา นี่แหละ อันนี้แหละกวนตีนอันเนี้ยเนี่ยยังไม่ทันโดนอะไรเลย
<laughs> อ๋อ
เหลือจะเชื่อ
ทำไมจะไม่โดน เธอดูดีๆเนี่ย เห็นว่าดูข้างล่างดิเห็นปะ อู้นั่น
ไม่รู้ครับไปแล้ว ไปแล้วผ่านแล้ว
อุ้ยตาย
ยิบ Channel เร็ว แกจะออกนอกโรงเรียนแล้ว
อุ้ย เอาอันนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เปล่านะ อุ้ย อะไร
บอกแล้ว ปึ๊บปึ๊บสู้สู้สู้อันเดียวปึ๊บ
เยี่ยม เยี่ยมแล้วมาอุ้ย
เนี่ยแล้วอันนี้ต้องไปยังไงต่อวะ
อันนี้เหรอ
ออกมา checkpoint ใช่
save save แล้วก็ ตรงนี้ไหม
คือพี่ไอไม่รู้ว่าต้องทำไงอะขับรถไปเหรอ
ขับรถใช่ใช่ขับรถรถฉันรถฉันรถฉันเธอจะไปกับฉันอย่างนั้นเหรอโอ๊ยใครขับ
เฮ้ยเนี่ยดูมันพุ่งอะมันพุ่งอะ
<laughs> ใครขับอ่ะ
เอาลงมาเลย
ใครขับ
เอาพี่ไอลงมาได้เลยว่ะแล้วเส้นชัยมันไปทางไหนนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงฉันเอารถก่อน
ลงมาลงมาอย่าให้ตายนะรถมันแรงนะต้องรถกระบะมั้ง
รถกระบะอ่ะไปเฮ้ยรถอันนี้ไม่แรงไม่แรง โอ้ขับได้ชิวๆ
กระบะรถกระบะ
เยอะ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 อุ้ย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 นั่น
น่ะ บอกแล้วมันต้องรถกระบะแล้วก็ค่อยๆลงอ่ะ
เดินไปง่าย เดินไปง่ายกว่าปะ
เดินไม่ได้มั้งเดินมันจะพุ่งอ่ะ พุ่งมันจะเหมือนตกเหวอ่ะ ต้องรถกระบะ
เดินไป
แกก็ฟุกมาได้อ่ะตรงเนี้ย
จึ๊บจึ๊บ
ต้องรถกระบะมั้ง
แต่นี้ฉันไม่ใช่รถฉันแอบ
อย่างเดียวรถกระบะอย่างเดียวเลยอ่ะ
ฉันแบบว่า
อะไรนะ
ฉันใช้ตัวเองเดินมาอุ้ยนั่นไม่ได้เรื่อง
บอกว่ามันไม่ได้เถียงไงเถียงขอให้ได้เถียง
รถกระบะนี่ก็ได้อะ
รถกระบะพุ่งๆแล้วค่อยๆลงอ่ะอย่าให้มันกระแทกแรง ว้าว ออก ดูมัน
อุ้ยรอด <laughs> โอ้ยโด
รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดอยู่ไหมเนี่ยมาดิ เอา
น ฉันโดนน้ำ
เนี่ยลงมาให้รอดตรงนี้สิ
ไป
พี่ไอ้ลงมาได้ยังไงวะตอนแรกอ่ะมันพุ่งอ่ะอยู่ๆมันก็พุ่งแล้วมันก็ลงมาตรงนี้เลยแล้วก็รอด
ไม่รู้
เอามาโดนน้ำตายเลย อะไรอ่ะน้ำอะไรอ่ะอุตส่าห์ผ่านไปเมื่อกี้
โอ้น้ำแรงอุ้ย
โอ้ไม่น่ามาช่วยอีฟเลยไม่น่ามาดูอีฟเลย
<laughs> ขับรถกระบะ จึ๊บ โอ้ go อู้
เอาซวยเลยเฮีย
ฮู ว้าว อุ้ย
อ๋อ อ๋อเหมือนมันต้องลงแล้วมันโดดข้ามปะ โดดข้ามน้ำอ่ะต้องโดดข้ามน้ำอ่ะ
โอ้ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่แล้วโอเค เส้นชัยอยู่นู่นหรือเปล่า
ปึ๊บนี่รอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ ไป
ไปตรงนั้น
มาครับเราจะไปสู่เส้นชัยกันเราจะเอานอกโรงเรียนแล้ว
อู้
นี่มันโรงเรียนบ้าอะไรกันนี่
โดดเรียนโดดเรียน โดดเรียนโดดเรียน
กับดักเยอะแยะไปหมดเลย
ไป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 กัน
โหแล้วดู จะหนีใครทันไหมเนี่ยวิ่งเร็วได้แค่เนี้ย
<laughs> โอ้ถ้าชีวิตจริงครูก็จับได้ไปนานแล้วมั้ง เดินตีเดินตี
มาครับมาครับถึงจุดหมายปลายทางที่ฝันแล้ว
จืบจืบ
Winner winner ครับ
จูฮู
วู้ฮู้
อุ้ยอ้าวที่นี่ที่ไหน
นี่ไง winner แล้วลงมา โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
อู้หู
ว้าว
อุ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอ
โอ้มันมีหลายชั้นจังเลย นี่ไง winner
เย
เย้้
อู้ อันนี้ Robux เหรอ เก็บ
มาปิดคลิปเลยก็ได้
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
เย
กด Subscribe ให้ช่อง
้
Eve Channel ด้วยนะคะ
เราก็ผ่านแล้ว
บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบายหน่อย
บายครับ
บ๊ายบาย
บายในที่สุดก็ผ่านแล้วเย้